โยโย่โซโล่ทริป สวัสดีครับ ผมโยสราวุธนะครับ จากเพจคนบ้าหล่อหรูร้าย แล้วก็โยโย่โซโล่ทริปใน YouTube ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งจอ Android จากประเทศจีนนะครับ ด้วยราคา 2,700 บาท พร้อมจัดส่งนะ รอประมาณสัก 2 อาทิตย์ สเปคข้างในเครื่องก็คือเป็น RAM 4 GB ครับ และ ROM 32 GB เดี๋ยววันนี้จะมาติดตั้งนะครับ มาดูกันว่าเจ้าจอ Android ที่เราสั่งมาจากจีนด้วยราคาไม่ถึง 3,000 บาทเนี่ย มันดีไหมประสิทธิภาพมันเป็นยังไง มันใช้งานได้ดีจริงไหมแล้วมันใช้ได้ไหมจากจีนมีภาษาไทยหรือเปล่า มีภาษาอังกฤษหรือเปล่า หรือว่าเป็นภาษาจีนล้วน เดี๋ยววันนี้โยโย่โซโล่ทริปจะพาไปดูนะครับ ถ้าพร้อมละไป เอาละครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ช่างพี่มิกเนี่ยจะแนะนำว่าสายไฟแต่ละสีแต่ละเส้นใช้งานอย่างไรบ้างไปฟังกันครับ
ในรถของน้องปอเนี่ย ก็คือเราได้มาแบบปลั๊กหายครับ เจ้าของเดิมเนี่ยตัดปลั๊กหลังวิทยุทิ้งไปเพื่อติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ จะไม่มีปลั๊กเดิมติดอยู่กับตัวรถเราเลยต้องมาตัดต่อสายไฟเองนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะไล่ทีละสายเลยนะครับ เริ่มจากสายไฟ 12 โวลต์เนี่ยจะเป็นสายสีขาวคาดลายจุดนะครับ ส่วนเส้นต่อมานะครับก็จะเป็นไฟลบนะครับ เป็นไฟกราว ก็จะต่อเข้ากับสายสีดำที่ตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามีสายสีน้ำตาลคาดสีเทาที่ตัวรถต่อเข้ากับสายกาวด้วย ตัวนี้จะเป็นสายกาวของปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ สายเส้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสาย ACC นะครับ สาย ACC จะต่อเข้ากับสายสีม่วงคาดจุดนะครับ ที่ตัวรถนะครับ ต่อไป ตัวนี้จะเป็นสายไฟหรี่นะครับ สายไฟหรี่ ก็จะต่อเข้ากับสายสีเทาคาดจุดที่ตัวรถนะครับ สายคู่ต่อไปนะครับ จะเป็นสายคีย์1คีย์2นะครับ สายตัวนี้จะเป็นสายควบคุมเครื่องเสียงครับ ตัวนี้ผมจะใช้แค่สายเส้นเดียวนะครับ เป็นสายคีย์1ต่อเข้ากับสายสีชมพูคาดจุดนะครับ ที่ตัวรถ ส่วนสายคีย์2นี่จะไม่ใช้นะครับ ต่อไปนะครับ สายสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย ไฟเลี้ยงเสาอากาศนะครับ ตัวนี้ก็จะต่อเข้ากับสายเลี้ยงเสาอากาศที่อยู่ด้านหลังนะครับผม สายเลี้ยงเสาอากาศเนี่ยจะมาคู่กันกับสายสัญญาณเสาอากาศนะครับ อยู่ด้านหลังเลยนะครับ สายชุดต่อไปครับ จะเป็นสายสีเขียวแล้วก็สีเขียวดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายลำโพงด้านหลัง ฝั่งซ้ายนะครับ สายสีเขียวจะเป็นสายไฟบวกนะครับ ต่อเข้ากับสีน้ำตาลลายจุดนะครับ ส่วนสีเขียวดำจะเป็นสายลบต่อเข้ากับสายสีเหลืองลายจุดนะครับ สายชุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นลำโพงหลังด้านขวานะครับ เป็นสายสีม่วง นะครับ ม่วงกับม่วงดำ สายสีม่วงนะครับ จะเป็นสายไฟบวกนะครับ ต่อเข้ากับสีน้ำเงินลายจุดนะครับ ส่วนสายสีม่วงดำจะเป็นสายไฟลบนะครับ ต่อเข้ากับสีส้ม ลายจุดนะครับ สายลำโพง หน้าฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายสีขาวแล้วก็สีขาวดำนะครับ สายสีขาวจะเป็นสายสัญญาณบวกนะครับ ก็จะต่อเข้ากับสายสีเขียวอ่อนลายจุดนะครับ ส่วนสายสีขาวดำนะครับ เป็นสายไฟลบต่อเข้ากับสีชมพูลายจุดนะครับ สายคู่ต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพงหน้าด้านขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทากับสีเทาดำนะครับ สีเทาก็จะเป็นสายไฟบวกนะครับ ต่อเข้ากับสีเทาลายจุดนะครับ ส่วนสีเทาดำจะเป็นสายไฟลบนะครับ ต่อเข้ากับสีน้ำตาลลายจุดครับ แล้วก็สายไฟตัวที่เหลือนะครับ ตัวนี้ ก็จะไม่ได้ต่ออะไรนะครับ พันสายทิ้งไว้เลยก็
สายไฟก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับรถเยอะนิดนึงวันนี้เสียงรบกวนเยอะแต่ไม่เป็นไรดูภาพเอา
<laughs>
ดูภาพแล้วน่าจะต่อตามได้เพราะว่าบางคนเนี่ยอยากต่อเครื่องเสียงเองเฮ้ยสายไฟมาเยอะแยะไปหมด ดูตามที่ช่างพี่มิกบอกนะครับตามช่างพี่มิกไกด์บอกส่วนคนที่อยากจะซื้อเครื่องเสียงจอ Android มันดีไหม มันใช้งานเป็นยังไงบ้าง โอเคไหมราคาแรงไหมเดี๋ยววันนี้จะพูดให้ฟังนะครับ
อ้าว ไม่มีน็อตเลย
ตอนนี้นะครับเราก็ทำการติดตั้งกล่อง Android เรียบร้อยแล้วใช้งานได้โอเคเสียงโอเคแต่ถ้าจะให้เสียงดีกว่านี้ผมแนะนำให้ซื้อ Pioneer นะครับจอ Android เนี่ยเสียงก็ได้ประมาณหนึ่ง แต่เน้นไปที่ Multifunction นะครับทั้งเรื่องของ YouTube แล้วก็ มี Map ให้ใช้ด้วยพวกจอ Pioneer ก็ต้องใช้ตัวที่มี CarPlay และข้อเสียของจอ Android เนี่ยเท่าที่เคยเจอนะก็คือจอมันสว่างมากครับ เวลาตอนกลางคืนเนี่ยเราไม่สามารถเปิดจอ Android ในการใช้งานได้เลย ไม่สามารถนำทางในตอนกลางคืนได้ถึงแม้ว่าเราจะปรับแสงไฟให้อ่อนที่สุดแล้วจอ Android ก็ยังคงสว่างจนแยงตาอยู่ดีนะครับ นั่นเป็นข้อเสียของจอ Android นะครับ แล้วก็ในบางรุ่นนะครับ อย่างที่บอกตัวที่ได้มาเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 30 วินาทีในการเปิด อาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ใช้รถเนี่ยบิดกุญแจปั๊บเราก็อยากให้จอมันพร้อมใช้งานเลย แต่จอ Android ตัวนี้ก็คือบิดปั๊บ 30 วิกว่าจะขึ้น ส่วนจอในรถผมนะครับ ผมใช้เวลาแค่เสี้ยววินาทีเปิดติดเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรทั้งที่แรมผมก็น้อยกว่า รุ่นผมก็เก่ากว่า บางรุ่นแรมมากกว่า แต่ใช้เวลาในการบูตเครื่องนานหน่อย เพราะฉะนั้นนั่นคือข้อเสียของจอ Android ที่คุณจะต้องรับให้ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Yoyo Solo Trip แล้วก็เพจคนบ้าหล่อหรูร้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปไหน ไปรีวิวอะไร ฝากติดตามกันละกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โยโย่ Solo Trip.